สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า วันนี้เราจะมาผัดผักกาดดองใส่ไข่เนาะจ้ะ เมนูง่ายๆ ผัดง่ายๆเนาะจ้ะ น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้วเนาะเอาไข่ลงไปได้จ้ะ ใส่ไข่สี่ฟองเนาะ ผัดไข่ให้สุกเลยจ้ะ บ่ต้องการให้ไข่มันเละเนาะ ต้องการให้ไข่มันเป็นแบบว่า เป็น ตอนๆอย่างนี้เนาะ ไข่เราก็สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยไว้เนาะ ไข่จะได้ประมาณนี้นะจ้ะ ใส่น้ำมันหน่อยนึงจ้ะ แล้วเราก็จะมาใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะ ผักกาดดองเนี่ยเราล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่น หั่นชิ้นน้อยๆจ้ะ สิใช้เวลาผัดโดนเติบจ้ะ เพราะว่าเราสิผัดให้ ผักกาดดองเรานี่มันแห้งเลยจ้ะ ผักกาดเฮามันจะได้นิ่มเนาะ ผักกาดดองเฮาเริ่มแห้งแล้วจ้ะเดี๋ยวเฮามาปรุงเลยเนาะ ใส่ซอสฝาเขียวจ้ะ ใส่น้ำตาล เมนูง่ายๆจ้ะแต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าเราต้องการผัดให้ผักกาดดองเรามันนิ่มเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราเอาไข่ที่เราทอดเมื่อกี้ลงไปเลยจ้ะ นี่จ้ะผัดผักกาดดองใส่ไข่เราก็เสร็จแล้วจ้ะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า